ถ้าใครนะคะอยากที่จะมาฝึกในการพูดเนาะสร้างความมั่นใจเลยเริ่มต้นจากการสร้างความมั่นใจในการพูดก่อนเลยนะบางคนบอกไม่มีความมั่นใจไม่กล้า มาฝึกเสริมสร้างความมั่นใจในการพูดก่อนได้นะคะนิวมีคอร์สตัวนี้เนาะแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะมีประสบการณ์การพูดมาบ้างแล้วแต่อยากต่อยอดไปสู่การทำหน้าที่พิธีกรแบบมืออาชีพเลยคือ เอาไปประยุกต์ใช้สามารถสร้างเป็นอาชีพของตัวเองได้นิวก็มีเปิดสอนเหมือนกันเนาะเรียกได้ว่าเป็นคอร์สแบบ พื้นฐานสุดๆเลยค่ะกับคอร์สที่สามารถต่อยอดไป ไปยังการ ประกอบอาชีพข้างหน้าได้นะคะ มีสองคอร์สด้วยกันเนาะ คอร์สการเรียนของนิวจะเป็นคอร์สออนไลน์ทั้งคู่นะคะ เป็นแบบตัวต่อตัวนะคะผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็จะใช้การเรียนด้วยกันเนี่ยนะคะสองวันวันละ หนึ่งชั่วโมงนะทำไมต้องเป็นสองวันด้วยทำไมวันเดียวไม่เรียนสองชั่วโมงไปเลยเพราะว่านิวต้องการจะฝากแบบฝึกหัดนะคะไปให้ทำกันด้วย วันแรกเรียนพวก basic ทุกอย่างแล้วก็ฝากการบ้านนะคะวันที่สองมาเพื่อส่งการบ้านแล้วเราจะมาคอมเมนต์ถึงพัฒนาการสิ่งที่ควรปรับปรุงหรือว่าสิ่งที่ควรเสนอแนะเพิ่มเสริมเข้าไปเพื่อให้การพูดของคุณดีขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอร์สต่างๆเนาะ หนึ่งพัน บาทสองชั่วโมงเรียนสองวันนะคะ